สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา P Lab นะครับ วิชาปฏิบัติการเครื่องจักรกลไฟฟ้าและพลังงานทดแทน ใบงานที่1ครับ เรื่องหม้อแปลงไฟฟ้า1เฟสนะครับ จะทำโดยสมาชิกกลุ่มที่ A2 นะครับ มีนายณัฐวัฒน์อาจอาสานะครับ และนายอัครชัย คำจริงนะครับ และนายชยานินอินศรีนะครับ เสนอนะครับพศดรกิติเดชบัวใหญ่นะครับ แล้วก็ดรมงคลดั่นบานุตกุลนะครับ จุดประสงค์ของการทดลองนะครับ1นะครับ การหาขั้วอัตราส่วนและความเป็นฉนวนของหม้อแปลงนะครับ2นะครับ การหาค่าพารามิเตอร์ของหม้อแปลงไฟฟ้าเฟสเดียวนะครับ พร้อมกับเขียนวงจรสมมูลนะครับ3นะครับ ปฏิบัติการควบคุมแรงดันของไฟฟ้า ของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ4นะครับ การหาค่าประสิทธิภาพของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับ1นะครับ แอมมิเตอร์กับโวลต์มิเตอร์นะครับ ปรับย่านได้นะครับ2นะครับ วัตต์มิเตอร์นะครับ3นะครับจะเป็นโหลดนะครับ4ก็จะเป็นหม้อแปลงนะครับ5ก็จะเป็น power supply นะครับ6ก็จะเป็นโวลต์มิเตอร์นะครับกระแสสลับนะครับ7ก็เป็นแอมมิเตอร์นะครับกระแสสลับ8ก็จะเป็นวัตต์มิเตอร์นะครับทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในการทดลองนะครับ เราจะมาหาจุดนะครับ จุด dot นะครับ ฝั่ง low นะครับจำนวนจุดนะครับ x 1และ x 2นะครับ แล้วเราจะวัดขั้วนะครับ ฝั่ง x 1และ h 1นะครับ ถ้าเราวัดขั้วแล้วแรงดันออกมาต่ำนะครับ ก็จะเป็นแบบหักล้างนะครับ ถ้าเราวัด x 1และ h 2ได้แรงดันที่สูงมากนะครับ ก็จะได้เป็นแบบสูตรแบบขั้วเสริมกันนะครับ สูตรขั้วเสริมกันก็ v 3เท่ากับ v 1บวกด้วย v 2ครับ สูตรหักล้าง ก็เท่ากับ v 3เท่ากับ v 3เท่ากับ v 1ลบ v 2นะครับ
ครับก็มาถึงขั้นตอนการทดลองนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับ การทดลอง polarity test ครับก็การต่อวงจรทดสอบของ polarity test ครับ จะให้หันทางด้านแรงดันสูงครับ ออกนอกตัวเรา ซ้ายมือจะกำหนดเป็น H1 ครับ ส่วนด้านขวามือจะกำหนดเป็น H2 จะทดสอบกับหม้อแปลงไฟฟ้าครับ โดยผลการทดสอบจะต้องบันทึกค่าเป็นค่า V1 ค่า V2 ค่า V3 แล้วก็จะมาวิเคราะห์วงจรว่า หม้อแปลงที่มีเป็นหม้อแปลงที่มีขั้วเป็นแบบไหนครับ แล้วก็ ขั้นที่ 2 การทดสอบ isolation test ครับ ตัวนี้จะเป็นวิธีวัดค่าความต้านทานที่มีฉนวนหลายวิธีครับ โดยแบบทั่วไปจะนิยมใช้แบบอ่านค่าในการทดสอบแบบเดียว จะใช้เครื่องวัดชนิดเมกะโอห์มมิเตอร์นะครับ ก็ค่าทั้ง 3 ค่านี้จะต้องไป ทดสอบในห้องแลบในมหาวิทยาลัยครับ ก็จะมาบันทึกค่าทีหลังนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ครับ การทดสอบอัตราส่วนหม้อแปลง Radio Test ครับ การหาอัตราส่วนหม้อแปลงก็จะหาได้จากสูตร A เท่ากับ V 1ส่วน V 2ครับ เท่ากับ N 1ส่วน N 2เท่ากับ I 2ส่วนด้วย I 1ครับ ในการทดสอบอัตราส่วนหม้อแปลงที่จะสะดวกสุดคือการทดสอบ ส่วนแรงดันโดยป้อนไฟไปทางด้านปฐมภูมิและวัดแรงดันขาออกด้านทุติยภูมิ คำนวณ อัตราส่วนแล้วเติมใส่ใน ตารางครับ ตารางที่ 1 นี้จะเป็น อัตราส่วนที่ป้อนแรงดันเข้าทาง ขาแรงดันสูงนะครับ ก็จะเอา ค่าทั้งหมดมาวิเคราะห์ว่า หม้อแปลง ของตารางที่ 1 เป็นหม้อแปลงชนิดไหนครับ แล้วก็ตารางที่ 2 ก็จะเป็นการป้อนแรงดันเข้าทางที่ ขดลวดแรงดันต่ำนะครับ ก็จะเอาค่าที่ ในบันทึกตารางมาวิเคราะห์ว่าเป็นหม้อแปลงแบบไหนครับ ขั้นตอนที่ 4 ครับจะเป็นการทดลองของ Open Circuit or No Load Test ครับ ก็จะต่อวงจรดังรูปครับ ก็จะมีด้าน High Volt แล้วก็ Low Volt นะครับ ส่วน 4.2 ครับจะปรับให้ Variac ไปที่ค่า0โวลต์ครับ แล้วสับสวิตช์จ่ายไฟเป็น Variac ให้เป็นตาม V2 ตามตารางครับทำการบันทึกค่า จากตารางครับ เราจะบันทึกค่าที่บันทึกได้ก่อนเลยก็คือเป็น VOC ครับ หรือค่า V Open Circuit นะครับ V Open Circuit ก็จะ อยู่ที่ 220 ครับ 100%แล้วจะเป็น 90%ที่ 198 โวลต์นะครับ 80%จะเป็น 176 โวลต์ครับ แล้วก็ 70% จะเป็น 154 โวลต์ครับ 60%จะเป็น 132 โวลต์ครับ แล้วก็ 50% นะครับ จะเป็น 110 โวลต์ครับ หรือครึ่งหนึ่งของ 220 ครับ แล้วก็ 40 โวลต์จะเป็น 88 โวลต์ 30% จะเป็น 66 โวลต์ครับ แล้วก็ 20% จะเป็น 44 โวลต์ ส่วน 10% จะเป็น 22 โวลต์ครับ
ขั้นตอนที่ 5 นะครับ จะเป็นการทดสอบลัดวงจร ซึ่ง การทดสอบลัดวงจรนะครับ อย่างแรกเลยคือการเขียนวงจรนะครับ โดย การเขียนวงจรจะมีฝั่ง High Volt และฝั่ง Low Volt นะครับ โดยฝั่งที่เราลัดวงจรจะเป็นฝั่งด้าน Low Volt นะครับ จากนั้นทำการปรับ ค่า Variac ให้เท่ากับ 0 โวลต์นะครับ และทำการสับสวิตช์จ่ายไฟให้หม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ต่อมา ปรับขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้า VSC ขึ้นไปเรื่อยๆ โดยให้ค่ากระแส ISC ตามตารางที่การทดลองที่ 3 นะครับ จากนั้นทำการกดสวิตช์ S ตัดแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่จ่ายให้กับหม้อแปลงไฟฟ้า ซึ่งเมื่อเราทำการนี้เราจะได้ค่าของ ISC ออกมานะครับ ต่อมา ขั้นตอนที่ 6 จะเป็น on load นะครับ โดย จากรูปนะครับ จะมีฝั่ง low volt และฝั่ง high volt นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีวัตต์มิเตอร์ 2 ตัว แอมมิเตอร์ 2 ตัว และโวลต์มิเตอร์ 2 ตัวนะครับ โดยต่อมาจะเป็นครับเราต้องปรับ supply ให้กับหม้อแปลงไฟฟ้า ให้แรงดันไฟฟ้าของด้าน ขดลวดทุติยภูมินะครับ ให้เท่ากับ 220 โวลต์ แล้วก็สับสวิตช์ S ที่จะโดดทางด้านทุติยภูมิให้คงที่นะครับ ต่อมานะครับ พอเมื่อทำการทดสอบและวัดค่าต่างๆนะครับ โดยใช้โหลด RLC ซึ่งปรับค่าไว้ที่ 1.0 นะครับ จากนั้นเลือกสวิตช์ตำแหน่ง off นะครับ ซึ่งตำแหน่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น off เมื่อมาฝั่งนี้ครับจะเป็น XL แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น XC นะครับ จากนั้นให้ปรับค่ากระแสไปที่ต่ำสุดเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วทำการ on circuit breaker และปรับค่ากระแสโหลดของหม้อแปลง I2 นะครับ ให้ตรงตามตารางที่บันทึกผลนะครับ แล้วเราจะได้ค่า I2 ออกมานะครับ 4 นะครับ จะเป็นทำการทดสอบวัดค่าหม้อแปลงไฟฟ้า โดยใช้โหลด RLC ซึ่งจะปรับค่าความต้านทานอยู่ที่ 0.6 และให้ค่า x เท่ากับ 0.8 และทำการเลือกสวิตช์ ที่ RL นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ต่อมาให้ปรับค่ากระแสไปที่ต่ำสุดนะครับ และเมื่อปรับเสร็จแล้วให้เราทำการ on circuit breaker และปรับค่ากระแสโหลดของหม้อแปลง I2 นะครับ เราก็จะได้ค่าออกมานะครับ ต่อมานะครับจะเป็นทางการ ทดสอบวัดค่าโดยใช้โหลด RLC จากตารางที่ 6 นะครับ ซึ่ง ปรับค่าความต้านทานอยู่ที่ 0.6 ค่า x อยู่ที่ 0.8 และเลือกสวิตช์ที่ฝั่ง RC นะครับ และปรับค่ากระแสให้ต่ำที่สุด จากนั้น ทำการ on circuit breaker และทำการบันทึกค่าตามตารางครับ ขอจบการนำเสนอเพียงนี้ขอบคุณครับ